เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเกม
อ่ะครับผม
ช่วยอะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมล่าสุดนะเพื่อนพี่นะไปเล่นกลางคืนมานะ
ครับผม
เขาเอากระหองไปด้วยมือกีตาร์นี่เขาเสียบแอมนะ
อ่ะฮะ
เขาดีดดังๆต้องแตงต้องแตงมือกระหองนี่ตีมือแตกเลยนะ
แล้วจ่อไม้นี่คือไม่ช่วยเลยเหรอ
ก็นี่แหละปัญหาอยู่ตรงนี้แหละไมค์ไม่ดีด้วยมั้ง
ผมมีแนะนำตัวนี้
ตัวไหน
เป็นคาฮองไฟฟ้านี่เลย
อุ้ยกระหองมีไฟฟ้า
มี
ไอ้บ้ามันเป็นยังไง
ด้านหน้านี่เหมือนคาฮองธรรมดาเลย
แม็กกี้
แต่ด้านข้างนี่เห็นไหม
ว้ายเฮ้ยอ๋อเอ้ยเออว่ามันมี
นี่เขามีเปียโซ่บอกด้วย
EQ ด้วยนี่ว่าเอาอย่างนี้เกมพี่อยากรู้มันดียังไงวะ
มันดีตรงที่ ออกลำโพงได้เลยพี่
เอลองตีเป็นกูพี่ฟังหน่อย
เสียงแซ่อาจจะไม่ดัง
เอ้ยยังไง
ผมเพิ่มให้
เสียงแซ่อาจจะไม่ดังวับ
เพิ่มเลยวับวับ
วับ วับ วับ
เบสลงหน่อยนิดนึง
อันยังไงไหนลองตี อันนี้เจ๋งว่ะเกมสิ่งหนึ่งที่พี่ได้ยินจากมันคืออะไรรู้ไหมอันนี้มันได้ยินเสียง snare เสียงตีแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะชัดนะ
อ่าฮะ
เฮ้ยไอเกมมันเจ๋งขนาดนี้ราคากี่บาทวะ
ราคาอยู่ที่ 2,599 บาทพี่
2,000 กว่าบาท
ใช่
บอกยี่ห้ออีกทียี่ห้ออะไร
Magie PMSC 100 ครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
มีให้ลองป่ะ
มี
ทุกสาขาไหม
ทุกสาขาเลยพี่
อ๋อเหรอนี่ต้องไปบอกเพื่อนแล้วว่าเนี่ยเพื่อนพี่โอ้โหมือนี่อย่างงี้หมดแล้วแตกหมดแล้วนะ
นั่นเลยผมก็จะหายหมดแล้ว
เฮ้ยบ้ามึงหายไปไหนเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
Music Arms.